การทำมัมมี่เพื่อจัดการกับร่างของผู้เสียชีวิต เป็นหนึ่งในประเพณีโบราณที่รู้จักอย่างแพร่หลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอียิปต์และปาปัวนิวกินี แต่ที่ประเทศฟิลิปปินส์บริเวณถ้ำคาบายัน ก็มีวิธีการทำมัมมี่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างจากที่อื่น คลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกคนเดินทางย้อนกลับไปยังช่วงเวลาในอดีตของชาวอิบาลอย ชนเผ่าพื้นเมืองทางภาคเหนือในจังหวัดเบงเกต ประเทศฟิลิปปินส์เพื่อสัมผัสปริศนาโบราณที่ซ่อนอยู่ในถ้ำคาบายัน สถานที่ซึ่งเป็นที่จัดเก็บมัมมี่รมควัน และกระบวนการอันน่าทึ่งในการทำมัมมี่ของคนโบราณไปติดตามกันครับ และก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้ เราขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Toyota Fortuner ความไว้วางใจแห่งผู้นำ เป็นเจ้าของ Toyota Fortuner วันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษถึง 30 กันยายนนี้ครับ
Toyota Fortuner, Trust of the Leader.
1. การค้นพบถ้ำลึกลับที่ตั้งอยู่ห่างไกล ช่วงต้นของศตวรรษที่ 20 อุตสาหกรรมป่าไม้เริ่มขยายตัว ทำให้มีการสำรวจลึกเข้าไปในป่าอันลึกลับ เงียบสงบและมืดมิดทางตอนเหนือของกรุงมะนิลา จนนำไปสู่การค้นพบร่างไร้วิญญาณของชนเผ่าพื้นเมืองของฟิลิปปินส์ หลังจากที่ร่างผู้จากไปนอนสงบนิ่งไร้การรบกวนมาหลายร้อยปี ในเมืองเบงเกตมีการค้นพบถ้ำลึกลับที่ใช้เป็นสถานที่ฝังศพที่มนุษย์สร้างขึ้น เต็มไปด้วยร่างของมนุษย์หลายร้อยร่างของชนเผ่าอิบาลอย ซึ่งเคยอาศัยอยู่ในจังหวัดเบงเกตมาหลายพันปี พวกเขามีพิธีกรรมเกี่ยวกับศพที่คล้ายคลึงกับหลายๆอารยธรรมที่เรารู้จักกัน ก็คือการทำมัมมี่เพื่อคงสภาพศพให้อยู่เหนือกาลเวลา มีการค้นพบถ้ำของชาวคาบายันรวมมากกว่า 200 ถ้ำราว 15 ถ้ำมีมัมมี่เก็บรักษาไว้ ถ้ำส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้กับยอดเขาที่สูงที่สุดในเกาะลูซอน เพราะชาวอิบาลอยเชื่อว่าการนำศพของบรรพบุรุษไปไว้บนภูเขาสูง ทำให้พวกเขาใกล้ชิดกับเทพเจ้ามากขึ้น โดยจากการค้นพบทำให้รู้ว่ามัมมี่และถ้ำคาบายันถูกลืมเลือนไป และไม่มีใครแตะต้องมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 2. มัมมี่รมควันแห่งถ้ำคาบายัน หากพูดถึงมัมมี่ หลายคนอาจจะนึกถึงอารยธรรมอียิปต์โบราณอย่างไม่ต้องสงสัย เป็นกระบวนการคงสภาพของศพที่โด่งดังไปทั่วโลก และยังคงถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องจวบจนถึงปัจจุบัน แต่ทว่าการทำมัมมี่ไม่ได้จำกัดไว้เฉพาะภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่ง เพราะชาวอิบาลอยแห่งฟิลิปปินส์ก็รู้จักที่จะคงสภาพศพของบรรพบุรุษของพวกเขาเอาไว้เช่นกัน มัมมี่รมควันซึ่งบางครั้งนักประวัติศาสตร์ก็เรียกว่ามัมมี่คาบายัน หรือมัมมี่อิบาลอย เป็นมัมมี่ที่ร่างผู้เสียชีวิตถูกยับยั้งการย่อยสลายโดยการรมควันเพื่อกำจัดเอาของเหลวออกจากร่างกาย ให้ค่อยๆแห้งอย่างช้าๆแทนการเผาจนเกรียมด้วยไฟที่แรง ว่ากันว่ากระบวนการทำให้ร่างแห้งอย่างช้าๆของบางคนต้องใช้ระยะเวลารมควันนานถึง2ปีเพื่อให้มัมมี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดสามารถรักษาสภาพของรอยสักและเส้นผมเอาไว้ให้ยังคงพบเห็นได้จนถึงทุกวันนี้ แม้นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะเห็นว่าชาวอิบาลอยเริ่มเรียนรู้วิธีการทำมัมมี่ในช่วงระหว่างปี 1200 ถึง 1500 ซึ่งสอดคล้องกับการคำนวณหาค่าอายุด้วยการใช้คาร์บอนกัมมันตรังสีทำให้ประเมินได้ว่ามัมมี่เหล่านี้มีอายุประมาณ 500 ถึง 800 ปีแต่นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามัมมี่เหล่านี้น่าจะมีอายุนานกว่านั้นนับพันปี อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันคือการทำมัมมี่นั้นสิ้นสุดลงในช่วงศตวรรษที่ 15 เมื่อฟิลิปปินส์ถูกสเปนเข้ายึดครอง 3. กระบวนการทำมัมมี่ยังคงเป็นความลับ ขั้นตอนและรายละเอียดของการทำมัมมี่คาบายันหลงเหลือไว้เพียงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เล่าสืบต่อกันมาจากปากต่อปากจากบรรพบุรุษสู่รุ่นลูกหลานเท่านั้นความลับมากมายของกระบวนการเหล่านี้เลือนหายไปตามกาลเวลาแต่ทว่ารายละเอียดที่หลงเหลืออยู่ก็น่าสนใจจนไม่อาจมองข้ามไป จากการศึกษาของนักวิจัยทำให้ความลับของมัมมี่คาบายันบางส่วนถูกเปิดเผยโดยขั้นตอนจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ที่ยังมีชีวิตอยู่เมื่อสมาชิกของชนเผ่าคนใดดูเหมือนว่าจะอยู่ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตก็จะดื่มเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่มีรสชาติเค็มจัดคาดกันว่าน่าจะเป็นน้ำเกลือที่มีความเข้มข้นสูงเพื่อทำให้ร่างกายคายน้ำและของเสียซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการทำให้แห้ง จากนั้นขั้นตอนที่เหลือจะกระทำหลังจากเสียชีวิตโดยร่างไร้วิญญาณจะถูกนำไปทำความสะอาดด้วยน้ำเย็นและน้ำต้มพืชสมุนไพรเช่นใบฝรั่งจากนั้นจะนำร่างผู้ตายไปวางไว้บนเก้าอี้มรณะและจัดท่าทางให้อยู่ในท่าเดียวกันกับทารกที่อยู่ในครรภ์มารดาโดยดึงแขนและขาเข้าหาลำตัวคลุมผ้าเพื่อกระตุ้นให้เกิดการระบายของเหลวและป้องกันแมลงก่อนจะใช้ควันจากการเผาสมุนไพรหรือไม้รมเข้าไปทางปากของผู้ตายเพื่อทำให้ร่างกายค่อยๆคายน้ำจนแห้งและเป็นการฆ่าเชื้อโรคซึ่งการรมควันมัมมี่จะทำต่อเนื่องกันหลายวันถึงหลายสัปดาห์หรือเป็นปีซึ่งให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไป หลังจากกระบวนการรมควันเสร็จสิ้นจะนำร่างไปตากแดดให้แห้งสนิทก่อนจะนำมาทาสารสกัดจากพืชบนผิวหนังป้องกันกระบวนการเน่าเปื่อยที่เกิดจากแมลง ก่อนจะนำร่างที่ขดงอมาจัดวางลงในโลงไม้รูปไข่และนำไปวางไว้ในถ้ำคาบายันอันห่างไกลถ้ำที่มีความเชื่อว่าเป็นที่พักของวิญญาณตามวัฒนธรรมโบราณของชาวอิบาลอย แม้ว่าประเพณีการทำมัมมี่ในแต่ละภูมิภาคจะมีความแตกต่างหลากหลายแต่ก็มีบางขั้นตอนที่มีลักษณะร่วมกันการรมควันร่างผู้เสียชีวิตเพื่อรักษาความสมบูรณ์ของร่างกายก็เป็นธรรมเนียมที่ชาวแองกาแห่งปาปัวนิวกินีปฏิบัติด้วยเช่นกันโดยจะนำศพมาวางไว้บนเก้าอี้สูงเหนือกองไฟเป็นเวลานานถึง30วันซึ่งคล้ายคลึงกับขั้นตอนการรมควันศพบนเก้าอี้มรณะของชาวอิบาลอย นอกจากนี้การดื่มน้ำเกลือเข้มข้นสูงของชาวอิบาลอยก็ยังคล้ายกับการทำมัมมี่ด้วยตัวเองของพระในนิกายชินงอนของญี่ปุ่นที่เรียกว่าโชกุชินบุสึซึ่งจะมีการดื่มชาอุรุชิเพื่อเร่งความตายให้เข้ามาเร็วขึ้นและทำให้สภาวะภายในร่างกายไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและปรสิต 4. มัมมี่ถูกขโมยและเสื่อมสลายเพราะสภาพแวดล้อม แม้ว่าการทำมัมมี่คาบายันจะซับซ้อนและใช้เวลานานแต่ก็เป็นกระบวนการที่ใช้อย่างแพร่หลายและมีประสิทธิภาพสามารถคงสภาพของศพไว้ได้เป็นอย่างดีแม้จะผ่านกาลเวลามายาวนานลูกหลานชาวอิบาลอยรับรู้ถึงการมีอยู่ของมัมมี่คาบายันมาโดยตลอดและรู้สึกเชื่อมโยงกับวิญญาณของบรรพบุรุษที่ถูกทำเป็นมัมมี่ซึ่งความเชื่อนี้แสดงถึงความเคารพและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างชาวอิบาลอยกับบรรพบุรุษของพวกเขาและเชื่อกันว่าบรรพบุรุษจะช่วยป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติรวมถึงแผ่นดินไหวภัยแล้งโรคระบาดและผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำในช่วงต้นของศตวรรษที่ 20 เกิดเหตุการณ์โจรกรรมมัมมี่รมควันที่รู้จักกันในชื่ออาโปอันนูออกไปจากถ้ำคาบายันโดยเชื่อกันว่าอาโปอันนูเป็นมัมมี่รมควันร่างแรกในประวัติศาสตร์ที่อยู่ในท่านั่งยองๆสวมใส่ชุดที่บ่งบอกสถานะหัวหน้าเผ่าบนผิวหนังของเรือนร่างที่แห้งสนิทมีรอยสักปรากฏอยู่อย่างชัดเจนมีการนำร่างของอาโปอันนูไปแสดงในคณะละครสัตว์ซื้อขายเปลี่ยนมือเจ้าของหลายครั้งก่อนที่จะส่งมอบให้กับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติฟิลิปปินส์ นอกจากนี้ยังมีมัมมี่รมควันของชาวอิบาลอยอีกหลายร่างที่ถูกโจรกรรมไปซึ่งนอกจากจะสร้างความเจ็บปวดให้แก่ผู้คนชนเผ่าแล้วยังสร้างความเสียหายแก่ถ้ำคาบายันที่ซึ่งมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของความหลากหลายทางวัฒนธรรมมนุษยชาติอีกด้วย นอกจากนี้แม้สภาพอากาศที่เย็นกว่าของภูเขาช่วยอนุรักษ์มัมมี่เหล่านี้มาเป็นเวลาหลายร้อยปีแต่การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมโดยรอบและภายในถ้ำส่งผลให้ความสมบูรณ์ของมัมมี่ลดลงอย่างต่อเนื่องโดยผิวหนังของมัมมี่เริ่มเปราะผุพังมีการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและแมลงทำให้เหล่านักวิจัยพยายามช่วยกันปกป้องประวัติศาสตร์และภูมิปัญญาของชนพื้นเมืองฟิลิปปินส์เอาไว้ โดยการทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงเพื่อหาวิธีที่ดีที่สุดในการอนุรักษ์สมบัติทางวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไป 5. ที่อยู่ของมัมมี่ถูกเก็บไว้เป็นความลับ หลังจากการค้นพบถ้ำและมัมมี่ในพื้นที่จนนำไปสู่การโจรกรรมและการค้าขายอย่างผิดกฎหมายส่งผลให้ถ้ำคาบายันและสถานที่เก็บศพมัมมี่อีบาลอยหลายแห่งถูกปิดไว้เป็นความลับและกลายเป็นสถานที่คุ้มครองมีการเสนอให้นำถ้ำคาบายันเข้าสู่บัญชีรายการมรดกโลกของ UNESCO ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณา หากพิจารณาจากมุมมองในปัจจุบันเราอาจจะไม่เข้าใจและจินตนาการไปไม่ถึงความคิดและการปฏิบัติที่ซับซ้อนของชาวอิบาลอย แต่มัมมี่ของพวกเขาก็นับเป็นตัวอย่างอันน่าทึ่งของภูมิปัญญาของชนเผ่าอิบาลอยซึ่งแสดงให้เห็นถึงขั้นตอนการดูแลศพที่พิถีพิถันในการจัดการศพในพื้นที่ห่างไกลและมีทรัพยากรที่จำกัด จากการศึกษากระบวนการทำมัมมี่อิบาลอยช่วยทำให้รู้จักสารประกอบตามธรรมชาติที่มีคุณสมบัติต้านจุลินทรีย์รวมทั้งเผยถึงความเชื่อและจิตวิญญาณของมนุษย์ในสมัยนั้นการเลือกสถานที่ฝังศพในถ้ำยังสะท้อนถึงความศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนที่ชาวอิบาลอยเคารพทั้งหมดนี้คือประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความเชื่อและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานมีความหมายทางจิตวิญญาณต่อชนเผ่าพื้นเมืองโบราณแห่งฟิลิปปินส์และเป็นตัวอย่างความหลากหลายของวัฒนธรรมของมนุษย์โบราณ